ผมเริ่มจับสไตล์น้าหมูออกแล้วผมรู้แล้วว่ารอบไหนน้าหมูเป็นหรือไม่เป็นว่ะเอาว่ะ
เอาว่ะ
ผมจับสไตล์น้าหมูได้แล้วผมจะเป็นคนปกป้องน้าหมูเอง
โอเค
ผมน้าหมูสุดยอดมากๆ
พูดไม่ทัน
พี่ว่าพี่ต้องไป
ผมจะตามน้าหมูเอง
เอาแล้วมึงเอาแล้วมึงมันดับไฟไงนะ
พี่เต้ตายทันทีทันใดใครอยู่พี่เต้บ้าง
แพทอยู่กับพี่พันผือในห้องต้นไม้
ที่อยู่ห้องต้นไม้
ใคร
ไอเต้ตายตรงไหน
พี่ไม่รู้อยู่ใครพี่อยู่กล้องตลอดเวลาพี่ไม่ได้ออกมาเลย
ปุ่ม
ยืนยัน
พี่เอกเห็นผมให้พี่เอกเห็นผมยืนเฝ้าอยู่ไหม
พี่ไม่ได้พี่ดูไอ้กล้องตรงเทขยะอยู่แล้วพี่จับสงสัยได้คนหนึ่ง
ใครดูกล้องไอ้เครื่องสแกนอะมีใครมีหลักฐานยืนยันที่อยู่บ้างยกมือขึ้น
ผมครับ
ผมครับ
อยู่ทางขวา
ใครยืนยันให้พี่เจมได้
เจมแต่เจมเข้าไปในห้องเติมลมแป๊บเดียวแล้วออกมาเลยอ่ะคือเจมไม่ได้เข้าไปทำ
อ๋อ
quest เหรอ
ผมต้องไปไอ้ต้นไม้พี่ผมเข้าผิดห้อง
เข้าห้องผิด
ไอ้แล้ว
โอเค
แพตตี้พี่เจมยืนยันให้แพตตี้ได้ไหมแพตตี้อยู่กับพี่เจม
เห็นแพตตี้เดิน
พี่เลี้ยงหมูอยู่กับใครครับ
พี่เดินสวนกับใครไม่รู้ออกจากห้องต้นไม้มาห้องต้นไม้ใหญ่อะ
ยืนยันได้ป่ะว่าเจอพี่
อ๋อเจอกับเบสเจอกับเบสใช่ไหมเบสเข้าไปห้องต้นไม้ปะ
พี่เบสยืนยันได้ไหม
เห็นหางอ่ะผมไม่แน่ใจว่าสีอะไร
พี่น้าหมูอาจจะโกหกแต่ผมไม่รู้ไม่โหวตอะแต่พี่น้าหมูอาจจะโกหกฟังผมไว้
พี่จะโกหกอะไรพี่ก็เจอพี่ก็เจอพี่ก็เจอกับเนี่ยพี่ก็เจอกับเบสอะ
ครับพี่หมูพี่อาจจะโกหก
พี่โกหกอีกแล้วเหรอกูจริงจังขนาดนี้กูโกหกอีกแล้วเนี่ย
พี่หมูอย่าผมแค่อาจจะ
แล้วคือกูคนเดียวด้วยนะเฮ้ยมันไม่มีคนน่ะฆ่าไงอ่ะพี่เจอใครเดี๋ยวพี่ฆ่าเลยนะ ดับไฟดับไฟดับไฟได้ไหมเออดับไฟดับไฟโอเคพี่เจอใครวะเฮ้ยทานหน่อยไอ้เหี้ยเฮ้ยพวกกูด้วยว่ะไปด้วยกันไป
ทำไมกล้าอยู่ห้องหน้าห้องนี้
ผมมีข้อสงสัยครับ
เดี๋ยวพี่
เจมให้เจมพูดให้เจมพูด
ให้พี่เจมก่อนนะ
เมื่อกี้ผมกับเอฟเว้ยส่องกล้องกันอยู่ผมเข้ามาส่องได้ประมาณ2-3 วิผมไปเห็นแต่เอฟมันอยู่กลาง map เฉยเลยอยู่ได้ไงวะทำไมมึงไว
มึงก็อยู่กับกูตัว ซ้ายบนกูก็เดินออกไปนิดเดียว
ใช่กูเข้ามาเลื่อนกล้อง2-3 ทีปุ๊บเห็นมึงวิ่งอยู่กลาง map
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูกดออกจากกล้องตอนไหน
กูไม่รู้ไง
กูกดออกไปสักพักแล้วกูเห็นมึงยืนส่องอยู่มึงก็ส่องไปดิ
ถ้ายืนอยู่หน้าห้องแล้วคือแบบเหมือนเดินแบบเช็คก่อนว่าใครมาแถวนั้นหรือเปล่าแล้วพี่เข้าไปพี่เจอศพกล้าไปทำอะไรในห้องนั้น
ตรงไหนนะตรงไหน
เดี๋ยว
ห้อง communication
ผมถามก่อนว่าพี่อ่ะขึ้นมาจากข้างล่างใช่ไหม
ใช่
ผมอ่ะ เพิ่งมาจากข้างบนจะไปแก้ไฟให้พี่เนี่ยพี่อ่ะหายไปไหนมาไอ้ตรงแก้ไฟ
พี่เล่นอยู่หน้ากล้องพี่เดินเล่นตรงไอ้กล้องวงจรปิดถามคนดูกล้องได้
พี่เจมส์ดู
ซ้ายล่าง
มันดูแบบโลกแปลกๆอ่ะ
พี่ผมเดินแบบเกือบนาที
พี่อยู่ซ้ายล่างแล้วไอ้ห้องนี้มันอยู่ทางซ้ายพอดีกับผมจะไปแก้ไฟอ่ะผมไม่มีเวลาขนาดนั้น
แก้ไฟไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมไปแก้ไฟเมื่อกี้ใครเห็นผมบ้างอ่ะผมเห็นพี่เจมส์เห็นพี่เอฟแล้วก็เห็นพี่แพท
กล้ามันไม่เนียนเลย
แถวหน้าห้องใช่พี่เห็นกล้า
ใช่
พี่ก็ทำ quest ของพี่อยู่ตรงกลางน่ะ
อยู่ดีพี่ก็วิ่งเข้าไปแล้วก็กด report เลย
ไอ้นี่ report ใครเนี่ยกล้า report ใคร
ผมกดพี่แดนนี่พี่
ทำไมทุกคนไม่เชื่อผมเลยเนี่ย
ก็กล้ามันมีหลักฐานที่อยู่
พี่ก็เห็นแทนอีกนะแต่แทนเดินแบบแปลกๆอ่ะ
มีใครอยู่ที่แถวนี้วะเฮ้ยพี่อยากเจอ คนเดียวพี่ขอคนเดียว
ไม่มีใครเชื่อผมเลย
แล้วพี่จะโหวตผมหรือไง
ก็พี่เห็นกล้าอยู่หน้าห้องอ่ะ
กูดาวมาพอดีเลยใช่ไหม
บอกแล้วเอฟมันมุดไป
ไม่ได้มุดกูเดินออกมาจริง
ว่าพี่น้ำหมูโกหกตั้งแต่ต้นเกม
ๆน้ำหมูเงียบ เดินหาหลักฐาน
ว่าน้าหมูได้เป็น killer ครั้งแรก
ไม่พี่คือพี่
เอาว่ะน้ำหมู win rate 100%
พี่น้ำหมูอย่าง
แม่เจ้า
พี่น้ำหมูเก่งมากเลยครับ